แค่นี้หรือเปล่า
ของหนูให้กุหลาบ
สวัสดีครับคุณซีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะวาเลนไทน์นี้คุณวางแผน ยังไงบ้าง
ผมจะบอกรักคนโลกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อบอกรักหนึ่งสองสามครับคุณซี
สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับ วาเลนไทน์นี้ถ้าผมให้คุณเลือกได้แค่ดอกไม้เพียงดอกเดียวที่ไม่ใช่กุหลาบคุณจะเลือกอะไร
เขาไม่ใช่คำถามก่อนอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วผมเปลี่ยนคำถามไปเรื่อย
เปลี่ยนไวมาก
มันขึ้นแล้วแต่พิธีกรไงแล้วแต่พิธีกรคุณจะเลือกเป็นดอกไม้อะไรครับ
แล้วเอาโอเคเข้าใจ ทิวลิปครับ
คุณจะเลือกให้ใคร
เลือกให้ซันชัยโซนทุกคนครับผม
นี่แค่นี้หรือเปล่า
ของหนูให้กุหลาบ
ลองดูให้กุหลาบ
อ่าสมมติถ้าคุณอยากซื้อดอกไม้
ครับ
ให้ป้าคุณจะซื้อดอกอะไร
ซื้อให้คุณป้าเหรอ
ใช่
ผมน่าจะเลือกเป็นดอกเข็ม
ทำไมครับ
เพราะคุณป้าเขาเป็นเปรียบเสมือนครูของผมเขาคอยสอนอะไรผมเยอะเนี่ยเวลาคุณเห็นผมแถมาเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยที่ผมได้มาจากคุณป้าทั้งนั้นเลยนะ
ให้มาจากคุณป้า
มาจากคุณป้าเท่านั้นเลยที่ผมแถได้แบบนี้
ภูมิใจที่เกิดมาเป็นแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่แต่ว่าเอ้าเราต้องอยู่ใช้ชีวิตอยู่ให้ได้
ใช่ครับ
การที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งมาเซอร์ไพรส์คุณ
ครับผม
คุณอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ในรูปแบบไหนในวันวาเลนไทน์
โอ้ยจริงๆรู้สึกว่าได้หมดเลยอ่ะไม่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเขาอยากจะเซอร์ไพรส์เราเรารู้สึกดีใจแล้ว
เออ
หรืออาจจะไม่เซอร์ไพรส์หรือจับได้เรารู้สึกว่าเออเขาตั้งใจที่อยากจะเซอร์ไพรส์เรา
เออ ประสบการณ์ที่ผ่านมา
มีแค่เราเซอร์ไพรส์เขา
โอ้ยมีแค่เราเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์เขา
และอยากโดนเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวคุณก็ไม่ว่างไงพอเขาขอเซอร์ไพรส์คุณคุณก็ไม่ว่างไปหาเขาอีกอ่ะ
งานไม่รับเลย
โอ้ยคุณคุณพูดแล้วนะเออาบอก
ใช่มีงาน
พูดดีๆค่ะพูดดีๆค่ะครับบอกมีงานคุณสี่มีงานแล้วค่ะเขาบอกอย่างนี้นะฮะคุณสี่
มีงานแล้วใช่ งานก็ถือเป็นการเรียนนะ
เพราะว่าเราก็ไปเจอแฟนๆแล้วก็เหมือนไปเจอกับแฟนๆแล้วถูกปะ
เอาเอาแล้วแต่คุณว่า
แล้วแต่ว่า ซีเอาสุดท้ายนี้อ่ะถือว่าเป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ก่อนคุณให้คุณอวยพรคนที่ปีนี้ไม่มีคู่ในวันวาเลนไทน์
ครับ คนที่ไม่มีพูดไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามีเราอยู่
A hopeless romantic all my life.